สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำตโก้เผือกทําง่ายๆหน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะรสชาติอร่อยกลมกลม่อมหอมเผือกมากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทําไปพร้อมๆกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งน้ําให้เดือดแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะนึ่งเผือกสําหรับเผือกเนี่ยให้หั่นเป็น2แบบแบบนี้175ยกรมัมแล้วก็แบบหั่นเต๋าเนี่ย150กรัมค่ะนึ่งไฟกลางเป็นเวลาประมาณ15นาทีหรือจนกว่าเผือกจะสุกตอนนี้เผือกของเราสุกแล้วนะคะใช้เวลา15นาทีแหละค่ะในการนึง่งเราก็จะนําเผือกทีี่่่เนนนแผๆนนยยยมาบบดด้ลล,ละะะออทงรค ส่วนตัวที่เป็นลูกเต่าเนี่ยเก็บไว้ก่อนใครไม่มีที่บดอย่างนี้ก็สามารถใช้ซ่อมในการบดได้ค่ะละเอียดดีแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป40กรัมน้ำตาลทราย90กรัมน้ำเปล่า350กรัมสี่คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเข้ากันดีแล้วนำไปกวนได้เลยตั้งกระทะนะคะเทแป้งที่เราผสมลงไปจุดไฟใช้ไฟอ่อนกวนช้าๆไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือผ่านไปสองนาทีแป้งของเราเริ่มจับตัวข้นแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นเคลือบละให้กวนต่อไปค่ะจนกว่าแป้งจะสุกใสเพียงแป๊บเดียวค่ะแป้งสุกใสและข้นได้ที่นะคะสรุปเวลารวมอยู่ในกระทะเนี่ยประมาณ5นาทีเท่านั้นแป้งสุกใสข้นได้ที่แล้วปิดแก๊สเลยค่ะและให้เรานําเผือกนึ่งแบบลูกเต๋านะคะที่เราแบ่งไว้เนี่ยใสไปครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่แบ่งไว้ค่ะแต่ในส่วนนี้เราจะเหลือเอาไว้แต่งหน้าตอนที่ตะโก้เสร็จค่ะ,อ,ะอันนี้เราก็คนให้เข้ากันทําแบบนี้นะคะเวลากินจะได้อร่อยอร่อยค่ะเจอความกรุบกรุบของเนื้อเผือกที่เป็นลูกเต๋าคนเข้ากันดีแล้วนําไปหยอดใส่ถ้วยได้เลย ถ้วยที่ใช้วันนี้ก็เป็นถ้วยพลาสติกนะคะแบบทนความร้อนได้ขนาดบรรจุหนึ่งออนเวลาบีบวิก็จะใช้ถุงบีบนะคะตัดรูใหญ่ๆค่ะเผืือกที่เป็นลูกเต๋านะมันจะได้ออกมาได้บีบใส่ลงไปให้เกินครึ่งถ้วยสักเล็กน้อยบีบจนแป้งหมดแล้วได้สิบเจ็ดถ้วยเราก็เอาไปพักไว้แล้วมาทําในส่วนของกะทิโรยหน้ากันได้เลยค่ะเตรียมอ่างผสมมาใส่แป้งข้าวโพดลงไปสิบห้ากรัมน้ำตาลทราย2ี่สิบห้ากรัมเกลือปน่นครึ่งช้อนชาหัวกะทิสามรอยกรัมคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี ละลายแล้วนําไปกวนค่ะให้เราตั้งกระทะเทกะทิลงไปจุดไฟใช้ไฟอ่อนกวนช้าๆไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือจนกว่ากะทิจะข้นผ่านไปสามนาทีกะทิของเราสุกใสและมีความข้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะข้นไหลได้แบบนี้ปิดแก๊สเลยแล้วรีบนําไปหยอดใส่หน้าโดยไวเลยนะคะอย่าปล่อยให้กะทิเจ็ตตัวเนี่ยค่ะมันจะได้ไหลๆและหยอดง่ายและสวยค่ะใช้กระบวยนะคะคนๆแล้วก็ตักหยอดหยอดให้เต็มถ้วยอืมกะทิเนื้องเงาสวยมากเลยค่ะ มีหลายสูตรนะคะหน้าตะโกสำหรับวันนี้เป็นสูตรแป้งข้าวโพดล้วนๆหยอดเสร็จหมดแล้วพอดีกันเลยนะคะสําหรับตัวแป้งแล้วก็ตัวหน้ากะทิขั้นตอนสุดท้ายให้เราแต่งหน้าด้วยเผือกนึ่งหันเต่านะคะที่เราเตรียมเอาไว้โรยลงไปเลยค่ะยังไงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เราก็รอให้เขาเซ็ตตัวดีนะคะจนจะตักรับประทานได้ตอนนี้ก็เย็นสนิทและเซ็ตตัวดีแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นชั้นสวยงามอย่างนี้เลยหน้าขึ้นเงาสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะอร่อยละมุนหอมเผือกมากๆเลยค่ะแล้วเวลาเราเคี้ยวนะคะก็ได้รสสัมผัสของเวลาที่เราเคี้ยวเนื้อเผือกไปด้วยอะคะ่ะ